สวัสดีครับทุกคนผมเคนครับ หลังจากที่เคนไปเปิดดูของยูทูบเบอร์ท่านอื่นที่สอนไว้ ก็มีเรื่องหนึ่งที่เคนคิดว่า พอเราเขียนโค้ดไปปริมาณมากๆ แล้วมันจะได้ใช้ก็คือเรื่องของ Fixture กับ Page Object Model เวลาเคนมาถามคำอธิบาย หรือเวลาอ่านคำอธิบายอ่ะมันฟังแล้วมันเข้าใจยากนะ แต่เวลาเราเห็นโค้ดจริง ๆ แล้วอ่ะ มันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้น Page Object Model ก็คือเหมือนว่าเราแบ่งการ test เนี่ยแบ่งเป็นหน้าๆไป เช่นอย่างอันเนี้ยมันคือการล็อกอินสไตล์ของ Page Object Model อ่ะเขาจะเอาหน้าเนี้ยแยกต่างหาก เป็นหน้าที่ชื่อว่า Login เลย ซึ่งในหน้านั้นก็จะ test เฉพาะส่วนของ Login เลย แล้วเวลาใช้อ่ะเขาก็จะไม่ได้มา get อย่างอันเนี้ยเขาจะสร้างเป็นฟังก์ชันตัวหนึ่งเช่น ชื่อว่า set username password แล้วก็ส่ง username password ไปใช่ป่ะ แล้วเราก็จะทำการ set ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่ได้เรียกใช้แบบนี้แล้ว เขาก็จะเรียกฟังก์ชัน set username password แล้วก็ส่ง user กับ password ที่ต้องการไป 2 อันนี้เราก็จะไม่ต้องใช้ เพราะว่าเราเรียกจากตรงนี้แล้ว มันก็จะแบบเหมือนกับ reuse code clean code หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้ selector ให้มันซ้ำๆกันบ่อยๆ เพราะอย่างบางทีอ่ะเราไม่ได้ทำแค่2 test ไงว่าอาจจะมี test ว่ามันกรอกได้ไหม กรอกไปแล้วมันถูกต้องไหม ถ้ากรอกตัวเดียวเป็นยังไง ถ้ากรอก 2 ตัวเป็นยังไง ขึ้นคำเตือนเหมือนกันหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย มันอาจจะมี error ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการเขียนตัวเนี้ยหลาย ๆ ครั้งมันก็อาจจะไม่สะดวก เพราะว่าเราจะต้องมีตัวเนี้ยซ้ำกันทุก test test นี้กรอกอันเดียว test นี้กรอกสองอัน ถ้าทำเป็นฟังก์ชันตัวเนี้ย แล้วเวลาเกิดการแก้ไขกันขึ้นอ่ะเขาก็จะมาเปลี่ยนแค่ตรงเนี้ย อ๋อ เปลี่ยน ID แล้วใช่ไหม ก็เปลี่ยนไปเลยว่า อ่ะ username แทน เป็นอย่างเงี้ย แล้วทุกอันทุก test ก็จะไม่ต้องมาแก้ไข มันก็จะเปลี่ยนที่เดียวกันเลย ในขณะที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราแยกกันอย่างเงี้ย เป็นอันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง ถ้าเวลาแก้ไขเราก็คือต้องเปลี่ยนอันนี้ username อันหนึ่ง อันนี้ก็ต้องเปลี่ยน ซึ่งคอนเซปต์เนี้ยเคนก็รู้สึกว่า เออ ถ้าโค้ดเราเริ่มเยอะขึ้น ในหนึ่งหน้า เรา test ไม่ได้ test แค่อัน 2 อันแล้ว ถ้าเรา test เป็น 10 อันเนี้ย การทำแบบ Page Object Model มันก็สะดวกกว่ากันมาก แล้วพอ Page Object Model แล้วใช่ปะมันยังมีความไม่สะดวกอยู่ตรงที่ถ้าสมมุติเราจะเรียกใช้อะเราอาจจะเรียกแบบlogin page เท่ากับ new login page แบบนี้ แล้วส่งเพจไป มันก็กลายเป็นว่า เออไอเนี่ย มันต้องเรียกทุกอัน อย่างนี้ ถ้าทำอย่างนี้ทุกอันมันก็เหมือนแบบอ่ะเราอาจจะไม่สะดวกเล็กน้อย เขาก็เลยมีตัวที่ชื่อว่า Fixture ขึ้นมาแทน โดย Fixture น่ะมันคือตัวเพจนี่แหละ เพจนี่คือ base fixture เลยคือแบบ fixture ทุกตัวจะใช้อันนี้เป็นตัวหลัก ถ้าสมมุติว่าเราทำส่วนเสริมขึ้นมาให้มันเสริมเพจเข้าไป แล้วก็มีฟังก์ชัน login page ด้วย มันก็จะสะดวกขึ้นใช่ป่ะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้เพจแล้ว เราอาจจะเป็น login page ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เรียกแทนเพจก็คือ login page จุด set username password เหมือนที่ฟังก์ชันที่เราสร้างเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเรียกแบบนี้แทน ก็ไม่แน่ใจว่ามันสะดวกหรือไม่สะดวก แต่เขาว่ามันสะดวกนะ ก็แล้วแต่คนเลือกใช้เลยว่าเลือกใช้อย่างไหนก็ได้ แต่เครู้สึกว่าอย่างนี้มันก็ไม่ได้แย่นะ เครู้สึกว่าอย่างเนี้ยมันก็ไม่ได้แย่นะ แล้วมันก็เข้าใจด้วย เพราะฉะนั้นจากที่เคนลงความเห็นแล้วเคนรู้สึกว่าก็ใช้เท่านี้ก็น่าจะพอ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า page ออกมาก่อน แล้วก็สร้างไฟล์ที่ชื่อว่า login.page.ts ละกัน ทีนี้ภายในไฟล์ก็จะมีการสร้างคลาสขึ้นมา เหมือนตามอย่างนี้เลยนี่ class login page แล้วก็มีตัว constructor ตัวหนึ่งที่รับ page เข้ามา page ก็คือตัวแปร page ของตัวนี้นั่นเอง ในเมื่อเราใช้ type ของเขาเราก็ต้อง import ตัว type page เข้ามาด้วย ตัวนี้ก็จะใช้ type ได้ แล้วก็บอกว่า this page เท่ากับ page สร้างตัวแปร นี่ เริ่มต้นด้วย template แบบนี้เลย เสร็จปุ๊บ ขอลองรันดูก่อนว่าถ้าเกิดโฟลเดอร์มันอยู่ใน test เนี่ย มันจะรันไหมโอ้โห เดี๋ยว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 หยุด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 เลยหยุด ตอนนี้หลังจากลอง test นะ แล้วทุกคนก็จะเห็นว่ามัน test Chromium แล้วก็มา test Firefox แล้วก็มา test WebKit ต่อ ตอนนี้เคนอยาก test แค่ Chromium ขอแค่อันเดียวพออันอื่นไม่ต้องมันเยอะเกิน ก็ต้องมาปรับใน playwright.config ตรงนี้ แล้วก็คอมเมนต์อันนี้ไปก่อนนะ แต่ดูจากไฟล์ที่ test แล้วก็ถูกต้องนะ มันก็ test แค่แบบ .spec เท่านั้น มันไม่ได้ test ไฟล์อื่น ก็แสดงว่าใช้ได้ เคนก็จะมาทำส่วนของข้างใน เช่นฟังก์ชันที่ชื่อว่า set username and password นี้ โดยมีฟังก์ชันเป็นแบบ async this.page.locator input ตัวนี้ field username อีกฟังก์ชันหนึ่งอาจจะตั้งชื่อว่า click submit button locator click แค่นี้ ตรงนี้เราก็สร้างเป็นตัวแปร const login page เท่ากับ new login page ตัวนี้ ตัวนี้มันยังหาไม่เจอ เราต้อง import เข้ามาก่อน import login page จาก page login page ตัวนี้ เราก็เริ่มด้วยการบอกว่า await อ่ะลอง user ตัวนี้ แล้วก็ลบอันนี้ออก แล้วก็บอกว่า await login page click submit button ตรงนี้เราต้อง expect ออกมาตัว URL อาจจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ ส่วนตัวนี้ เราก็อาจจะไปสร้างเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ชื่อ Get error message ไหม get error message ก็คือ page locator ตัวนี้ await this ถ้าเราบอกว่า get error message แสดงว่ามันต้อง return ด้วย text content ดินี่ถ้า return ด้วย text content มันจะเรียกว่า be visible ไหมวะแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นแบบนี้แล้วก็จะบอกว่าเห็นไหม to be visible มันใช้ไม่ได้ ถ้าเราอยากให้มันใช้ได้เราอาจจะบอกว่า to be truthy ไหม เพราะว่า to be truthy มันคือเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ค่า false ไม่ใช่ค่า0ไม่ใช่ค่าว่าง ไม่ใช่ค่า None ไม่ใช่ undefined ไม่ใช่ nan มันต้องมีค่าอะไรสักอย่างอยู่ในนั้นน่ะ ส่วนตรงนี้เราก็ทำเหมือนกันว่า login page ตัวนี้แล้วบอกว่าก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เอาตัว username ไปแทน เอา password ไปแทน ตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะตรงนี้เราก็จะปล่อยไว้แบบนี้ เพราะว่าอันนี้คือเช็ค URL ส่วนอันเนี้ย page locator ตัวเนี้ยไม่ได้เป็นของ login page แล้ว มันเป็นของหน้า WP admin เพื่อให้มันเป็น page object เลย ตอนนี้เคนเข้าใจแบบนี้ เคนคิดว่าอันเนี้ยถูกต้องแล้ว คือปล่อยไว้แบบนี้ อะไรที่มันอยู่ในหน้า login page อ่ะ มันก็ควรจะเป็นของหน้านั้นเท่านั้น อะไรที่ไม่ใช่ก็ปล่อยให้มันเป็นของหน้าอื่นไปอย่างนี้ พอเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปลองรันกันดู อ่ะ ถูกต้องเห็นไหมใช้งานได้ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพในการใช้มากขึ้น จากที่เคนไปดูมาก็เขาก็จะมีการ test ว่า เราอยากจะ test ว่าถ้าเรากรอกคำว่า this is admin ลงไป เวลา get ค่าออกมามันจะได้ this is admin อยู่ไหม หรือว่าตรงเนี้ยใส่ this is admin เข้าไป มันยังได้ค่าเป็น this is admin อยู่หรือเปล่า หรือว่ากรอกอันเดียวกดเข้าสู่ระบบ มันจะเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้มันจะขึ้นไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่ากรอกอันนี้อันเดียว กดเข้าสู่ระบบแล้วมันจะต้องขึ้นตัวนี้ไหม อะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีการใช้ซ้ำตัว locator username กับ password แบบรัวๆเลย เยอะมากๆ ก็กลายเป็นว่า set username กับ password จะไม่ได้ใช้แล้ว มันจะต้องถูกแยกออกมาเป็น 2 อัน ก็คือ async set password อย่างนี้ แล้วทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่า เอ้ย ไอ locator เนี้ย มันใช้ซ้ำแล้วใช่ไหม แล้วก็เอา locator ตัวเนี้ยมาใส่ตรงนี้แทน แล้วเราก็เอามาแทนตรงนี้ พอเวลาเราจะเปลี่ยน locator แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ username locator เหมือนกันเลย นี่ แล้วก็สลับที่กันเล็กน้อย ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น แล้วตรงนี้ก็จะเหลือแค่ set username ตรงนี้ก็ ตัวไหนใช้อันเดียวก็อาจจะปล่อยไปก่อน ทีนี้เราก็บอกว่า get username อย่างนี้ กับ get password เราก็จะได้ set username set password get username get password แล้ว เราก็จะมาลองทำ expect กัน เราก็จะสร้าง test อีกอันหนึ่งเพิ่มขึ้นมาว่าถ้าเรากรอก username กับ password เข้าไปอ่ะ มันต้องได้ค่าที่กรอกออกมานะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้มัน error ใช่ไหม เราก็อาจจะต้องแยก กลายเป็นคล้ายแบบเดิมเลยนะ ที่เรามี page.locator แต่ก็นั่นแหละ เราทำเพื่อผลประโยชน์ในวันข้างหน้า นี่ก็จะเป็นแบบนี้ set username set password click button อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเอาแค่ตรงนี้นะ เวลาอ่านมันก็เข้าใจมากขึ้นนะว่า โอเค เรา in page เนี้ย การ set username set password คลิก submit มันก็อ่านง่ายขึ้นนะ กลับมาที่กรอก username password ต้องได้ค่าที่กรอกก็กรอกว่า input password แล้วเราก็หวังว่า username เนี่ย มันจะต้องเป็น input username แล้วก็ password เนี่ย มันก็ควรจะเป็น input password แล้วก็มาดูตรงนี้ หืม error อะไรครับ อ้อยลืม await อ่ะ await ตรงนี้ใส่ async await ตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้อง await ด้วยหรือเปล่า อ่ะ ได้แหละ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เขียนแบบนี้ เราก็เขียนแค่ว่า await expect อ่ะ เดี๋ยวลองอย่างนี้นะ เคนรู้สึกว่าทำไมมันเขียนเยอะจังวะ เคนก็เลยเพิ่ม สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ใช้แบบเนี้ย แล้วเราใช้แบบปกติอ่ะ มันจะต้องใส่ await ตรงนี้อีกไหม หรือไม่ต้อง หรือยังไง ลองเลย อยากรู้ ทุกคน มันไม่ได้ยากกว่าปกติ เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเราเขียนแบบนี้เราก็ต้องใส่ await ตรงนี้เหมือนกัน อ๋อ เกือบแล้ว เกือบก่นด่าออกไปแล้วว่ามันทำไมมันดูเยอะกว่าปกติ ไม่ใช่ มันก็ปกตินี่นา ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าเราไม่ได้กำหนดตรงนี้เป็นแค่ ID หรือว่า class อะไรเงี้ย ถ้าเราทำเป็น locator เลยได้ไหม แบบเวลาเรียกอ่ะ เราจะไม่ได้เรียกอย่างนี้แล้วอ่ะ เราจะเรียกแค่แบบ this dot username locator dot field username เราไม่ต้องเรียก this page dot locator เนี้ย ทำได้ไหม ถ้าจะทำมันต้องทำใน constructor แน่เลย ว่า this dot ตรงนี้เขาบอกว่าไอ้ตัวแปรนี้เป็น string อยู่นะ จะมาทำเป็น locator อย่างนี้ไม่ได้ ถ้างั้นเราก็อย่างนี้สิ หรือว่าตัวแปร locator มัน return อะไรกลับมาวะ return type locator ถ้าเราอยากจะใช้และอยากจะกำหนด เราก็ต้องตัวนี้ออกมา แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็น locator นี่เป็น locator แต่เราไม่สามารถใช้แบบไอ้นี่ได้ใช่ไหมอ๋อ อ่ะ คิดว่าน่าจะต้องทำเป็นแบบรูปแบบนี้ password ก็อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเรียกตรงนี้ เราก็จะเรียกแค่ this dot username locator อย่างนี้ ส่วนตัวนี้ เราก็เรียกแค่ this dot password locator เราก็จะเหลือแค่นี้เฮ้ยมันดูสั้นลงเยอะเลยนะ ถ้าทำอีกตัวหนึ่ง submit button locator ก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็เรียกใช้อย่างนี้ แล้ว locator ที่เป็น error message locator อย่างนี้ ตรงนี้ก็ แล้วถ้าทำแบบนี้ ตรงนี้เรากำหนดให้เป็น public เนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้ get error message แล้วเปล่า เราก็เรียกอย่างนี้เลยได้ป่ะ นี่เนี่ย error message locator เงี้ย dot to be visible เราจะใช้ได้เหมือนเดิมไหม เฮ้ยเฮ้ยลองดิอ๋อนอเท่กว่าเดิมจำได้ แล้วถ้าเราไม่ใส่ public อะมันได้เปล่า เอ้ยก็ยัง access ได้นะ เนี่ย access ได้ นี่ก็ access ได้ ถ้าเราอยากให้ access ไม่ได้ แสดงว่าเราต้องใส่คำว่า private เปล่า เดี๋ยวใส่ตัวนี้มันเห็นไม่ชัด เราเอามาใส่ตัวอันนี้ดีกว่า นี่พอเราใส่ private ปั๊บ ตรงนี้ error เลย เรียกไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราอยากให้เรียกได้แล้วก็ปล่อยให้มันว่างๆไว้ ถ้าไม่ได้อยากให้เรียกก็บอกว่า private นี้เพราะว่า 3 ตัวนี้มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วภายนอก มีแค่ error message เท่านั้นที่แบบจะเช็คว่ามันโชว์หรือมันไม่โชว์ ทุกคนว่าโค้ดมันดู clean ขึ้นไหม เครู้สึกว่ามันดู clean ขึ้นเยอะเลยนะ แค่ว่ามันก็โอเคอยู่นะทุกคน อ่ะ มาลองทำอีกตัวหนึ่งก็คือ ทุกคนไม่อยากจะประกาศงี้ทุกอันเงี้ย แล้วอยากทำเป็น fixture แทน ก็ไปลองทำกันซะหน่อย คือทำให้รู้ว่ามันทำได้ แต่คือเคนอาจจะไม่ได้ใช้ขนาดนั้น นี่เนี่ย ตั้งชื่อนี้ซะเลย base fixture ts แล้วในนี้ก็ import เคนก็ไม่รู้ว่าทำไม import test เข้ามาแล้วทุกคนแบบอยากจะให้มัน as base อันนี้เคนก็ไม่แน่ใจฮะว่าจะเปลี่ยนชื่อทำไม หรือว่าเปลี่ยนเพราะว่าตัวนี้จะต้องเป็นตัวแปรชื่อ test เหรอ เอาตามเขานี่แหละ อ่ะ base แล้วก็ import login page เข้ามาตัวนี้ แล้วก็บอกว่า type my fixture อ่ะ login page ตัวนี้ แล้วก็บอกว่า export const test เท่ากับ base extend คือขยาย my fixture แล้วบอกว่า login page async page use อ๋อ มันก็ต้อง step นี้ด้วยนะ แล้วถ้าสมมติว่าเรามี100อันนะ เราไม่ต้องเขียนงี้100อันเลยเหรอ ยัง error อยู่เลย นี่บอกว่า cannot find module อ๋อ มันอยู่ที่เดียวกันก็อย่างนี้ แล้วเวลาไปใช้ใน test เขาก็บอกว่าให้ตรงเนี้ยไม่ได้ใช้จาก playwright แหละ ให้เปลี่ยนเป็นของเราแทน นี่ก็จะเป็น page base fixture ตัวนี้ expect เรายังไม่มีเพราะฉะนั้น expect เรายังต้องพึ่งพาของตัวนี้อยู่ login page ตัวนี้ไม่จำเป็น เราคอมเมนต์ตัวนี้ไปก่อน นี่ นี่ ตัวเพจตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น login page อย่างนี้ เราก็จะใช้งานได้ ตัวนี้คอมเมนต์ไปก่อน คอมเมนต์ไปก่อนนะจ๊ะ เราจะ test เฉพาะตัวนี้ก่อนให้มันดูว่ามันใช้งานได้ อย่างนี้ อ่ะ เห็นไหม มันก็ pass ปกติ ทุกคนก็จะเห็นว่าทำแบบนี้ก็ได้ ตามความรู้สึกเคนตอนนี้คือรู้สึกว่าทำเป็น fixture มันดูยากขึ้น เคนก็เลยอย่างที่บอกตอนแรกคือเคนอาจจะไม่ได้ทำเป็น fixture เคนก็ใช้แค่นี้ แล้วก็ทำแบบนี้แทน แล้วก็ตอนนี้ก็ import กลับมาเป็นเหมือนเดิม เคนรู้สึกว่าอย่างเงี้ยโอเคแล้ว ใช้เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ตัวนี้เคนก็เหลือไว้แล้วกัน แต่น่าจะไม่ได้ใช้นะฮะ ก็ใครอยากเขียนแบบไหนอยากใช้แบบไหนก็ไปลองใช้ดูเนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย